หงส์แดงลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวอาจไร้2สตาร์ดังช่วยทีมในรอบรองชนะเลิศคาราบาวคัพ ฟิสซันฟิลรายงานหงส์แดงลิเวอร์พูลอาจจะไม่สามารถใช้งานโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ปีกทีมชาติอียิปต์และวาตารุเอนโดกองกลางทีมชาติญี่ปุ่นในศึกคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศที่จะพบกับฟูแล่มในช่วงเดือนมกราคมปีหน้า เนื่องจากติดภารกิจรับใช้ชาติ สำหรับซาลาห์จะต้องไปช่วยทีมชาติอียิปต์ทำศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นซึ่งจะจัดขึ้นที่ประเทศไอวอรีโคสต์ระหว่างวันที่ 13 มกราคมถึง 11 กุมภาพันธ์ปีหน้า ขณะที่เอนโดก็ต้องไปช่วยทีมชาติญี่ปุ่นทำศึกเอเชียนคัพซึ่งจัดที่กาตาร์ระหว่างวันที่ 12 มกราคมถึง 10 กุมภาพันธ์ ทั้งนี้ตามโปรแกรมลิเวอร์พูลจะเจอกับฟูแลม 2 นัดเหย้าเยือนในวันที่ 8 มกราคม และ 22 เมษายนนั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลต้องลุ้นว่าทีมชาติอียิปต์และทีมชาติญี่ปุ่นจะเรียกซาลาห์ และเอนโดไปเข้าแคมป์เก็บตัวตอนไหน ถ้าเรียกเก็บตัวช้า ทั้งคู่ก็อาจจะช่วยทีมในนัดแรกได้ แต่ก็มีโอกาสน้อยมากๆ